ล่างบ้างนะคะ เมื่อกี้ข้างบนเนาะ อันนี้บรรยากาศข้างล่างค่ะ พาทุกคนทุกท่านมาชมนะคะ มาดู มาชมนกชมไม้กับป้าช่วยนะคะ กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ มาชมบรรยากาศ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามป้าช่วยนะคะ มาฟังป้าช่วยร้องเพลงต่อข้างล่างเลยเนาะ มาให้อาหารเด็กๆ มาให้ข้าวเด็กๆนะคะ ทุกคนทุกท่าน บรรยากาศข้างล่างค่ะ ประมาณนี้นะคะ บ้านนกดาวเรือนรับรองนะคะ ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม